ไว้ถุง
ข้าวเหนียว โอ้ มีหยังน่ะ จกออกมาเบิ่งดู มีหยังเอาไปกินมื้อนี้น่ะ
มี
ฮะ
ซี้นแห้ง
มีชิ้นแห้ง
มาแล้ว <laughs>
จกเอานิดนึง จกนิดนึง เอ้ารถมาแล้วพี่น้องอ้าย เอาเอาดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลชวนชื่นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านสาวนวลเองเนาะตอนเช้าๆบรรยากาศเย็นๆลมๆหนาวๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สีครึ้มๆเนาะคล้ายๆฝนสิตกพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ้าพ่อแม่พี่น้องก็ทางน้องๆสามคนกำลังสิไปโรงร่ำโรงเรียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาล่ะเอาสบายด
สบายีดี
สบายดี เอาออกติล่ะผ้านะโดยสบายดีชื่อน้องกิ๊กนี่
น้องฟ้าใส
น้องกวักอ่าพี่พี่น้องเอ้ยกะตอนนี้กะทางเพิ่นกะเตรียมสิไปโรงร่ำโรงเรียน
โอ้กิ๊ก
อ่าตอนนี้ก็รถโรงเรียนกำลังไปพี่พี่น้องสายทางเนาะฟ้าควันขี้ดินใน
ไปแล้วบัด
อ่าขี้ฝุ่นแดงพ่อแม่พี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห่างพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมีเงินทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อน้องหล่าเด้อคือเก่าคือเดิมภาษา
โดย
เดี๋ยวเบิ่งยังรถเดี๋ยวมันจอดก็แล้วเจ้าก็ขึ้นแล้วว่ะผู้ใหญ่ใจดีคือเก่าเพิ่นก็เป็นน้ำมกน้ำใจให้ทุกเจ้าซุมเจ้าหั้นแหละตั้งใจร่ำใจเรียนเด้อ
โดย
เอามาแด่อ่าไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเก็บรักษาไว้ยามจำเป็นเด้อ
โดย
อย่าเอาไปซื้อดิ้นเร่ร่อนแบบเครื่องดิ้นเครื่องหยังเดะเซาลิ้นเด้อติ
โดย
เออเซาลิ้นเงินมีคุณค่าเพื่อสิหาได้เด้อโดยตั้งใจร่ำใจเรียนกันอย่าพากันลิ้นเร่ร่อนยามเรียนก็เรียนยามเพิ่นสอนต้องเอาใจใส่ครูบอกสอนแบบใดเด้อ
โดย
เรียนอยู่ติภาษาอังกฤษช่วงนี้ก็ได้
เรียน
ใกล้สิปิดเทอมแล้วเดะนี่เนาะ
โดย
ปิดเดือนห้านี่ก็เดือนหกมาก็ปิดเทอมแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้สิเรียนวิชาหยังมื้อนี้
มื้อนี้เรียนวรรณคดีกับคณิตศาสตร์
วรรณคดีคืออิหยังก็ว่า
วรรณคดีก็เป็นวรรณคดีพื้นเมืองแบบ เป็นวรรณคดีแบบพื้นเมืองไทย
โอ้ศิลปะบ่
โดย
เออพวกก็อยู่ห้องเดียวกันเนาะเตรียมพร้อมแล้วบ่เครื่องของอุปกรณ์
พร้อม
พร้อมแล้วเสื้อผ้าแพรพากันซักกันอยู่บ่
ซัก <laughs>
คือดำแท้ซั้นน่ะคือว่าเสื้อมีมีผู้ละสองชุดมันบ่เป็นตานุ่งแล้วบ่หรือมันเป็นจั่งใดขาดเปื้อนบ่
ตัวแขนยาวหามันสั้นประมาณนี้
สั้นเดะ
โดย
โอ้คือมีใหญ่ไวแท้วะตะกี้คือซื้อให้ใหญ่อยู่ บ่ เอ
มันใส
อ สงสัยอยากเป็นสาวไวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า จั่งใดจั่งใดก็สิได้มอบเงินให้ทางน้องสามคนเด้อ เอ้า ผู้ละร้อย อันนี้ ควัก กิ๊ก เบื่อยๆอยู่น้องกิ๊กก็ได้ ยังจักแนวใดยังง่วงนอนอยู่บ่น้องกิ๊กนี่เนาะ <laughs> อ่า ทางพู้นก็ไปโรงร่ำโรงเรียนแล้วพู้น แล้วพู้น ถ้ามีรถไฟฟ้าซุมเจ้าก็สิสำบายแบบหนึ่งเนาะ เออ ขี่รถไฟฟ้าไปพ่อแม่พี่น้องพู้น ดื้อดื้อคือว่าแหละมันแพงเจ็ดแปดพันบาทพู้น อ่ะ ก็ไผน้อสิอวยพรให้ทางผู้ใหญ่เพิ่น
เจ้าก่อนเจ้าก่อน
อ่ะ อวยให้
ขอ
อวยพรให้เพิ่นแต่ละคน
ขอ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดขอให้เพิ่นให้ได้สมความปรารถนาเด้อ สาธุ
อ่า เว้าดังๆแหน่ มันลมซ้ำบ่ได้ยินเด้นี่
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง
เว้าดังๆ
แข็งแรง
โอ้ย เว้าก็ชะแดะ คือค่อยแท้น้อ อ้าว กิ๊ก เออ ให้น้องกิ๊กอวยพรให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ เอ้า
ขอให้อยู่
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี สาธุ
อยู่ดีมีแรงเนาะ โดย โอ้ย เว้าบ่ค่อยเก่งเพิ่นก็ได้พ่อแม่พี่น้องก็หัดฝึกไปเรื่อยๆ บรรยากาศก็หนาวหนาวเป็นจั่งใดดีใจอยู่บ่
บาทเดียวค่ะ ดีใจ
ดีใจ <laughs> ดีใจที่มีผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนเนาะ ค่ากินค่าอยู่ไปร่ำไปเรียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฮิงๆก็เพิ่นก็จอบมาเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็เป็น อ่า คนดูแลทางน้องๆเพิ่นแต่เฮิงแล้วพ่อแม่พี่น้องก็สนับสนุนเข้ามาเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาจสิเป็นชุดนักเรียนบ่ อ่า แม่น ก็เฮิงแล้วพ่อแม่พี่น้องก็เพิ่นก็เอาใจใส่อยู่เนาะ ดูแลทางน้องๆตั้งนานแล้วพ่อแม่พี่น้องก็สิเป็นเงินค่าร่ำค่าเรียนหรือว่าไปร่ำไปเรียนไปกินซื้อกินซื้ออยู่โรงร่ำโรงเรียนเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางน้องก็ดีมกดีใจแม้แต่ว่า อ่า อ่า เป็นน้ำมกน้ำใจเล็กๆน้อยๆก็เป็นน้ำมกน้ำใจเพิ่นเด้อ
โดย
อ่า ก็ซุมเจ้าก็ประหยัดประหยัดกันผู้ละร้อยบาทแล้วนี่ ผู้ละห้าสิบพันกีบเนาะ
โดย
เงินเงินก็เงินบาทก็พ่อแม่พี่น้องขึ้นลงลงช่วงนี้ก็เนาะ มันก็บ่ปกติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย อ้าว ก็ทีนี้ก็สิรอทางรถมาพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่ก็ใกล้ถนนหนทางเนาะ ทางเพิ่นก็สิเตรียมนุ่งเสื้อนุ่งแพรประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่าๆแหละก็ทางรถโรงเรียนนี่ก็สิได้มารับเอาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิได้นั่งรออยู่ อ่า สุขศาลาบ้าน อ่า สาวนวลพ่อแม่พี่น้องหน้าบ้านเนาะ โดยแต่ก็นั่งอยู่นำมื้อนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามรถมาเอาเนาะ โดย ก็รอซะก่อน เลิกโรงเรียนจักโมง
เลิกโรงเรียนสี่โมง
เลิก อั่น ตอนแลงบ่ เข้าแปดโมง เลิกเล่นเก้าโมง เก้าโมงครึ่งแล้วว่ะ
สิบ
สิบโมง
โมง
โอ้ เออๆๆ มาโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ใกล้ทางเนาะ โอ้ยเนาะ <laughs>
หนาวมื้อนี้
หนาวบ่ แต่ว่าก็บ่แก้ออกเลย เห็นเสื้อแขนยาวก็นุ่งเลยเด้ กิ๊กเด้สาหนาวบ่ อื
หนาว
ม กิ๊กนี่ กิ๊กร้องเพลงสาวสวรรค์ถูกต้องให้ฟังหน่อยกว่า จื้ออยู่บ่แต่เหิงแล้วบ่ได้ร้องนี่ ร้องให้ฟังหน่อยกว่า ร้องบ่ได้ <laughs> จื่อกันแหน่ <laughs> อ่า ก็ทางน้องๆเพิ่นก็รอรถพ่อแม่พี่น้องก็ยังบ่มาเนาะ ใกล้สิฮอดแปดโมงแล้วเนาะปกติเพิ่นมา
เพิ่น เพิ่น เพิ่นรับคนหลาย
เดี๋ยวนี้ใด เดี๋ยวสิสิ้นเดือนนี่แหละนี่เนาะ ซุมเจ้าก็เนาะ สิได้อันน่ะให้ค่ารถอีกแล้วนี่ ผู้ละเท่าไหร่ก็
แสนซาว
แสนซาว <laughs> น้องกวกว่าแสนห้าว่าซั้น ว้า คือสิมาหลายแท้เนาะ เพิ่มขึ้นเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์
บ่บ่ บ้านศรีบุญ บ้านศรีบุญเรืองน่ะแสนห้า
แสนห้า
แสนห้าสิบ
โอ้ แสนห้าสิบใกล้ๆหั้นเดะ อ่า แฮ่งกะเต็กกว่าบ้านเราซะเนาะ
กลับกลับไปกลับมา
โอ้ อาๆๆๆ ข้าว ข้าวเอาไว้ไสข้าวน่ะ
พัก
ข้าวเหนียว
ไว้ถุง
โอ้ มีหยังเอาน่ะ จกออกมาเบิ่งดู มีหยังเอาไปกินมื้อนี้น่ะ
มีซี้นแห้ง
ฮะ มีชิ้นแห้ง
มาแล้ว <laughs>
จกเอานิดนึง จกนิดนึง เอ้า รถมาแล้วพี่น้อง อ้าย <laughs> เอาเอาสบายดีล่ะ สบายดี โดยตั้งใจเรียนเด้อ อ่ารถโรงเรียนเพิ่นมาเอาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็ทางน้องเพิ่นก็สิได้ไปร่ำไปเรียนเนาะ โอ้ ฟ้าใสน้องกวักพ่อแม่พี่น้อง รอบเช้า ใกล้ๆอ่าแปดโมงเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปกติเพิ่นสิมารับอ่าเจ็ดโมงกว่าพ่อแม่พี่น้อง อ่า ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว อ่า ก็บรรยากาศก็ลมๆแล้งๆพ่อแม่พี่น้องก็คือคล้ายฝนสิตกเนาะ อ่าน้องเป็นไดน้องกิ๊กบัดนี้เอื้อยๆไปโรงร่ำโรงเรียนได้เหงาบ่
บ่
บ่เหงา ลิ้นคนเดียวว่าซะ โลยว่าซั่นติ
โดย
โอ้ อีหล่าก็อยากเรียนอยู่บ่
จะ
อยากเรียนอยู่ โอ้ยบ่มีหมู่เรียนเนาะ ให้ใหญ่จักหน่อยก่อนจั่งเรียนเนาะ เอ้อ ตอนนี้อีหล่าจักปีน้อ แนะนำพี่น้องเพิ่นแหน่ ห้าปีบ่ ห้าปีเนาะ โอ้ย อีหล่าสี่ห้าปีนี่ล่ะ อีหล่าก็อยากไปร่ำไปเรียนอยู่เนาะ โดยดีใจบ่ได้เงิน
ดีใจ
จะเอาไว้ซื้อหยัง
เอา เอาไปซื้อ
ซื้อหยังน้อ ขนม ขนมนมบ่ โอ้ อ้ายเดี๋ยวใหญ่จักหน่อยจั่งไปเรียนกับเอื้อยแหละบัดนี้เด้อ
โดย
เอ้ยโดยคิ้วอีหล่าก็งามงามคิ้วเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ยคนงามตาดีเอ้ย <laughs> อวยพรนำผู้ใหญ่เพิ่นก็น้อยเดียวเพิ่นก็ได้ อวยพรบ่เก่งบ่
โดย
อ่าอะจั่งใดก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องๆสองคนผู้ใหญ่ก็ไปร่ำไปเรียนแล้วเนาะ ก็สิได้ขอตัวไปก่อนเนาะโดยสบายดีล่ะ โดยสบายดีไปเจ้า เมือเรือนเมือซานอยู่นอนตุ้มผ้าห่มเด้อ มันหนาวบรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง ต้นตะกบพ่อแม่พี่น้องริมทางเนาะว่าสงกรานต์นี่ก็หมู่คู่ก็ว่าชวนให้สาวนวลนี่ลิ้นสงกรานต์อยู่ริมทางถนนบ้านสาวนวลมันสิอยู่อ่าถนนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็เลยตอบหมู่เพื่อนโอ๊ยบ่มีเงินลิ้นแล้วสงกรานต์นี้สาวนวลว่าอ่าหาเงินยากช่วงนี้ก็เนาะ อ่าอาศัยเงินช่อง YouTube ก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดือนสองเดือนยังบ่เห็นเงินเทื่อหนึ่งเนาะ ก็จั่งใดจั่งใดก็ ไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องก็หน้าที่ภารกิจของเราเนาะ ได้บ่ได้ก็ต้องไปพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าใจมักแล้วเนาะจุดประสงค์เราก็ตั้งใจใส่ว่า อ่ามักสิ่งนี้เฮ็ดในสิ่งนี้เราสบายใจก็คิดว่าอะไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีปัญหาหยังเนาะ โดยอ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องก็ทางหมู่คู่ก็ชวนไปจั่งซั้นล่ะเพิ่นก็ได้พอได้อันแบบบ้านสาวนวลก็เหมาะเจาะกับถนนหนทางแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็หลายคู่หลายคนก็ว่าอ้าว ลงหุ้นกันว่าซั้นผู้หนึ่งสองแสนกีบมาลิ้นกันว่าซั้นเนาะก็มันก็บ่พอเพียงดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าได้ลิ้นได้กินไปแล้วก็โอ้ย กูจกมึงจกอยู่หั้นแหละเนาะมันก็บ่คือเราคิดเราหวังไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินเบิดแล้วบ่อยากกินอีกเนาะโดยอ่าก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องๆเพิ่นก็ไปร่ำไปเรียนแล้วสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากแล้วเนาะก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องก็สาวนวลก็เอาเงินให้ทางน้องๆเพิ่นไปร่ำไปเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย <laughs> สาวนวลก็ดีมกดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้สาวนวลสามร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเนาะ <coughs> อ่าก็ให้ทางน้องๆเพิ่นก็ผู้ละร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็หลายคู่หลายคนก็เพิ่นก็มอบให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็นค่าน้ำมันรถมันเรือแหละสาวนวลก็สามร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวนวลก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีพ่อแม่พี่น้องปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนาเนาะ อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงพ่อแม่พี่น้อง ในหน้าที่การงานก็ขอให้เพิ่นเจริญเจริญเนาะ โดยสาธุสาวนวลกันเนาะโดยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อน ไปพบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้าเนาะก็อย่าลืมติดตามและก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้สาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะโดยอ่าขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและก็รับชมเนาะพ่อแม่พี่น้องและก็บ่ข้ามโฆษณาของสาวนวลเนาะโดยถ้าว่าอยากติดต่อพัวพันทางสาวนวลเนาะอ่ามีอ่าอยากคุยเรื่องสำคัญหรือว่ามีหยังก็ติดต่ออ่าทางสาวนวลได้เนาะอยากช่วยเหลือครอบครัวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ติดต่อสาวนวลได้ทาง ไอ ดี หรือว่าหน้าจอสาวนวลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหน้าคลิปสาวนวลเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมีทางอ่า ไอ ดี หรือว่าอ่าอิหยังนะเบอร์โทรเบอร์โทรโทรได้พ่อแม่พี่น้องมีเพจมีรายชื่ออยู่ในหน้าจอนั่นเองเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี